สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับ โคมไฟโซล่าเซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นรุ่นอัปเกรด มันจะอัปเกรดยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไร บ้างให้บ้างนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีมา2ชิ้นแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ห่ออะไรมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระแทกหรือว่าเอากระดาษยัดๆนะครับกันกระแทกโคมไฟรุ่นใหม่ตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวโคมไฟก่อนแล้วกันนะครับ ที่ตัวโคมไฟข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าเป็นรุ่นอัปเกรดรุ่นใหม่นะครับ โอเค โอ้โห นี่ครับรีโมทนะครับ ตัวรีโมทเป็นสีเขียวนะครับ นี่ตัวโคมไฟแล้วก็น็อตนะครับ นี่นะครับโคมไฟ โคมไฟด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกนะครับ ด้านหลังก็เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกมีหลอดไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไฟอะไรบ้างนะครับแต่เท่าที่รู้เนี่ย ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น body ของตัวหลอดไฟนะครับวัสดุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียมอย่างหนาเนี่ยน่าจะเฉพาะตัวนี้นะครับเฉพาะตัวขามันนะครับแต่ตัวโคมเนี่ยยังคงเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็กันน้ำนะครับตัวนี้กันน้ำ มีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เขาบอกว่าความจุสูงนะครับโคมไฟขยายพิเศษนะครับตัวนี้นะครับคุณสมบัติของเขาเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่นอัปเกรดตัวเริ่มต้นก็คือตัวละ399บาท ตัวเริ่มต้นเนี่ยมีกำลัง150วัตต์นะครับเขาบอกว่าให้เวลาสว่างได้ถึง14ชั่วโมงนะครับ14ชั่วโมง หลอด LED ทั้งหมด168หลอดนะครับ แล้วก็สามารถ ส่องสว่างในพื้นที่ได้ถึง300ตารางเมตรนะครับอันนี้ตามสเปคที่เขาบอกมานะครับความยาวสายไฟที่แถมมาเขาบอกว่า5เมตรนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับมุมได้180องศานะครับ ปรับมุมในการเอียงได้180องศานะครับตัวนี้ค่าไฟ0บาทนะครับเพราะว่าใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับความจุของเขาเนี่ย 26,000 มิลลิแอมนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ 26,000 มิลลิแอมนะครับการควบคุมรีโมทนะครับ ตัวบนนะครับก็คือสว่างทั้งหมดตัวล่างนี่คือสว่างครึ่งเดียวนะครับแล้วก็บวกลบนี่ก็คือเพิ่มความสว่างนะครับ ตัว M ตรงกลางยังไม่แน่ใจว่าใช้อะไรนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัว auto นะครับแล้วก็ตัวนี้3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงตามที่เราจะตั้งให้มันติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ถือว่าค่อนข้างใหญ่ดีทีเดียวเลยนะครับแผงโคมไฟนะครับกว้าง 22.5 เซนนะครับยาว 35 เซนเลยทีเดียวนะครับฟุตกว่าๆเลยนะครับตัวนี้แผงโคมไฟถือว่าใหญ่มากแล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะมีขายึดแผงอลูมิเนียมมาให้นะครับแล้วก็ตัว น็อตต่างๆรวมอยู่ในนี้รวมทั้งถ่านรีโมทนะครับ นี่นะครับน็อตยึดโคมไฟก็น็อตยึดโคมไฟติดผนังนะครับน็อตยึดขาของแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ถ่านรีโมทอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ คู่มือก็อยู่ในนี้นะครับเราดูคู่มือก็ได้นะครับว่ารีโมทเนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าไม่ตรงกับรูปนะครับไม่ตรงกับรูปที่เรามีจริงนะครับนี่นะครับ อันนี้คือแผงนะครับอันนี้คือหลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูกัน การใส่ก็คือเสียบเข้าไปตรงๆเลยนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ขันไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวกันน้ำนะครับตัวกันน้ำใน ขั้วนะครับขั้วนะครับเราก็ขันเข้าไป ให้มัน สุดนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันว่าโคมไฟมันจะทำงานหรือเปล่านะครับถ้าเราติดไฟนะครับ โคมไฟยังไม่ทำงานนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ on ที่รีโมทนะครับสถานะการชาร์จแบตก็เริ่มทำงานนะครับ อันนี้ก็คือการชาร์จแบตนะครับไฟกระพริบแดงๆนะครับน่าจะมีแบตอยู่แค่ขีดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีแสงแล้วเนี่ยมันจะทำงานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เหมือนมันยังไม่มีแบตนะครับแบตเตอรี่มันต่ำมากนะครับ อยู่ที่ขีดแดงขีดเดียวนะครับ ไฟยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ เดี๋ยวเราลองปล่อยให้มันชาร์จไฟสักครู่แล้วก็มาทดสอบกันใหม่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้มันชาร์จแบตสักครู่เนี่ยรู้สึกว่าจะได้แบตเตอรี่มา2ขีดนะครับ2ขีด นี่นะครับเปิดติดแล้วนะครับแบตเตอรี่2ขีดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับความสว่างนะครับอันนี้ ตอนกลางวันนะครับเปิดไฟในบ้านอยู่ด้วยนะครับ ความสว่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็คือ ตัวแผงนะครับมันโดนแสงนะครับ นี่นะครับ นี่คือความสว่างของมันนะครับมันก็จะมี on นะครับ off นะครับนี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะโชว์อยู่พักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปนะครับ on นะครับ off นะครับ แล้วก็ตัวนี้ความสว่างนะครับพอเรา on เนี่ยเราก็เร่งความสว่างได้นะครับนี่นะครับ จริงๆไอ้โหมดสว่างเต็มกับโหมดสว่างน้อยบนล่างนะครับมันจะใช้งานเหมือนกันนะครับเร่งความสว่างขึ้นนะครับเร่งความสว่างขึ้นพอความสว่างสุดเต็มที่มันจะกระพริบบอกนะครับ มันจะกระพริบบอกนะครับ ลดความสว่างลงนะครับ ลดความสว่างลงพอสุดเต็มที่มันก็จะกระพริบบอก เหมือนกันตัวนี้บวกความสว่างมานะครับ พอสุดเต็มที่มันก็จะกระพริบบอกนะครับ มันไม่ได้แบบว่ากดปุ่มนี้แล้วก็สว่างเต็มที่เลย กดปุ่มนี้แล้วก็ลดครึ่งหนึ่งเลย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัว auto นะครับ ก็คือว่าเราตั้ง auto ไว้เมื่อเวลาพอไม่มีแดด แสงหมด ไฟก็จะติดอัตโนมัตินะครับ แล้วพอมีแสงไฟก็จะดับอัตโนมัตินะครับ คือ auto แต่ถ้าเราไป off on เอาก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งเราปิด auto เปิด auto นะครับ ก็คือเครื่องยอมรับปิด auto นะครับ เครื่องยอมรับนะครับ แล้วก็ off นะครับ มันก็จะไม่ติดคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราไม่กด on ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่ติดนะครับ อันนี้ก็สว่าง 3 ชั่วโมง นะครับ เครื่องยอมรับ นี่นะครับ 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง มันก็จะยอมรับ มันก็จะบอกเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว M ตรงกลางเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ นี่ครับ เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ สามารถเปิดเป็นไฟฉุกเฉินได้นะครับ ตัว M ตรงกลาง ตรงนี้สถานะแบตเตอรี่นะครับ นี่มีขีดเดียวนะครับ ถ้าตอนแบตเตอรี่ชาร์จ ตัวนี้จะกระพริบนะครับ ตัวนี้จะกระพริบ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ มันจะติดอยู่ ชั่วระยะหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะดับไปเองนะครับ แล้วมันก็จะเข้าสู่โหมดการชาร์จแบตนะครับ โหมดการชาร์จแบตเมื่อแผงโดนแสงนะครับ นี่นะครับ ดับไปละ แต่ว่าไม่มีการชาร์จแบตนะครับ ต้องรอสักพักนะครับ โอเค นี่ก็คือไฟโซล่าเซลล์รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรด หลอดไฟเยอะนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ 399 บาทตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดใครพื้นที่กว้างๆ อยากได้สว่างมากๆ ก็ ขยับขึ้นไปหลอดไฟก็จะเยอะขึ้นอีกนะครับ แบตเตอรี่ก็ 26,000 มิลลิแอมป์ทีเดียว ไม่รู้ว่าอยู่ได้ 14 ชั่วโมงจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากประเทศไทยนะครับ ใช้เวลาไม่นาน แต่ว่า สินค้าจะเป็น pre-order นะครับ เขาจะเขียนว่า pre-order นะครับ แต่ว่าเวลาสั่งไปแล้วเนี่ย ก็ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ได้รับแล้วนะครับ ส่งมาจากไทยพอเขาได้รับของแล้วเขาก็จะส่งต่อมาให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ส่งมาจากต่างประเทศนะครับ เป็น pre-order หรือว่าลิงก์ที่ผมแปะไว้นะครับ ใครจะลิงก์เข้าไปแล้วลองหาดูร้านอื่นที่เป็นร้านไทยนะครับ ที่อยู่ในไทยพร้อมส่งเลยเนี่ยก็ได้นะครับ ลองไล่หาดูนะครับ 399 นะครับ บางทีก็ลดราคาเหลือ 369 อะไรประมาณนี้ตัวเริ่มต้นของรุ่นอัปเกรด 150 วัตต์นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งซื้อมาใช้กันดูนะครับ กดตัวลูกศรชี้ลงนะครับ เพื่อดูตัวส่วนขยายในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ จะเห็นลิงก์สั่งซื้ออยู่นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ถ้าสนใจ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ